นี่อันนี้เป็นนอที่ว่าหามาเมื่อวานนี้เนาะ มาวืบๆเบิ่งแต่อันนี้นะเบิ่งแต่หางน้ำฝนนี่นะเห็นบ่ <laughs> เปียกเบิด โอ้อันนั้นฝุ่นแขมนี่เด้เฮ็ดเป็นฝุ่นผักได้ว่ะกะว่าน่าจะช่วงใบนี้ค่อนข้างว่าสิตายแล้วนะเขาจึงมาลกตอนนี้ก็ต้องแบบซอยมันก่อนเพราะว่ามันยาวโพดผักอันนี้คักอยู่พอแซ่บอยู่แกซุปผักฝีมือลูกสาว
เติมยอกแน่ก็น้ำอม
สบายดีตอนเช้าทุกๆคนเนาะวันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆอยู่ที่หมู่บ้านของนาลีเนาะก็คือบ้านห้วยดำนั่นเองเนาะเบิ่งสภาพบรรยากาศมื้อนี้นี่โอ้โหค่อนข้างว่าหมอกคุบเลยมื้อนี้เพราะว่าบ้านนาลีนี่อยู่แถวสันๆภูเนาะเพราะว่าอยู่ใน luangnamtha ถึงสิอยู่ใน luangnamtha แต่ก็บ่ได้มีหมอกปานนี้หั้นนะแต่ว่าอันนี้อยู่แถวระหว่างภูแล้วก็มีแม่น้ำห้วยดำอยู่บริเวณข้างๆนั้นก็เฮ็ดให้มีสภาพอากาศมีหมอกค่อนข้างว่ากึบเต็มเลยขาวจั๊วะเลย <laughs> นี่รถเที่ยวก็ต้องเปิดไฟตาตัดหมอกไว้พร้อมเพราะว่าในช่วงเช้าๆแบบนี้นี่ค่อนข้างว่าหนาวแฮงนะทุกคนเนาะแล้วก็ช่วงสวยๆหน่อยนึงก็จึงสิแบบแดดตะเว็นขึ้นแล้วก็หมอกก็จึงสิหายไปแล้วก็อากาศก็จึงสิดีขึ้นมื้อนี้นี่โตยคิดว่าน่าจะออกจากหมู่บ้านห้วยดำนี่แล้วเนาะแล้วสิเข้าไปสู่อุดมไซแต่ว่ามื้อนี้พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆแล้วก็ไปเบิ่งนาลีเนาะมื้อนี้นาลีสิเฮ็ดหยังกินแหน่คิดว่าเพิ่นบอกว่าคร่าวๆว่าสิเฮ็ดซุปผักคั่นซั้นแล้วก็สิเฮ็ดหยังตื่มก็ท่าเบิ่งตอนต่อไปเนาะนี่ก็เป็นทางขึ้นหมู่บ้านบ้านที่ว่าอยู่ข้างๆบ้านนาลีเนาะส่วนหลายบ้านแต่ละบ้านเขาเจ้าก็สิดังไฟหมดทุกบ้านเลยเด้อทุกคนเด้ออยู่นอกบ้าน <laughs> สบายดี <laughs> มาดังไฟอยู่นี่เอานึ่งข้าวอยู่นี่ทุกมื้อเลยว่ะอยู่ในติ
บ่อยู่ใน
<laughs> มื้อนี้หนาวเลยมาเฮ็ดอยู่พี่เนาะ
อืม
<laughs> สิเป็นประมาณนี้เนาะเขาเจ้าก็สิมาปกติอยู่เรือนครัวเขาเจ้าก็สิอยู่ประมาณนี้ทางในนี้ <coughs> แต่มื้อนี้อากาศหนาวเขาเจ้าก็เลยดังไฟอยู่นอกนำนี่บ้านของนาลีก็ดังไฟอยู่นอกคือกันทางข้างนี่คอกเป็ดคอกไก่ก็สิอยู่ข้างบริเวณเล้าข้าวเลยเนาะนี่ <laughs> เป็ดไก่หลายเลยนี่ทางนี้ก็ดังไฟคือกันนี่อันนี้เป็นนอที่ว่าหามาเมื่อวานนี้เนาะ <laughs> ได้หลายอยู่ได้เนาะ <laughs> โอ้โหอยู่นี่อีก
อันนี้มันนอมือซีน
เออ <laughs> อันนี้ <laughs> อุตส่าห์สิตัว
พอเลย บ่ค่ะ
เลยอันนี้สิเฮ็ดหยัง
แกง
อ๋อ
แกงใส่สั่น งาวคม
อันนี้เป็นหน่อขมเนาะช่วงนี้ฤดูนี้ก็ยังหวานอยู่ คันไก่ยามมันไปก็สิขมเบิดละ
ตัวมันสั้นๆมันจะขมแบบ คือแบบนี้นะ
หึ
เอออันนี้ขมแบบนี้ขมตัวมันสั้นมันจะหวาน
เอาแม่นบ่ แบบนี้เด้
แบบนี้ก็ยังหวาน
แม่นบ่แต่นี่แบบนี้สิขมแม่นบ่ยาวๆแบบนี้
ขมยาวๆมันจะขม
อ๋อ ต้อง
แต่ว่า
ได้เบิ่งเนาะฮู้เบิ่ง
ยอดมันจะแซ่บ
ยอดมันละแซ่บ ต้นมันละขมแต่ว่าคนที่มักขมก็รสชาติน่าจะพอดีเนาะ
แม่
โอ้โหหลายอยู่เด้ <laughs> อันนั้นแม่ไปเก็บดอก <laughs> อันนั้นแม่ไปหา <laughs> เฮาไปหาก็ได้อยู่ส่ำนี้ก็พออยู่ เห็นว่าก็ได้หมานอยู่บ่แม่
มัน
แม่ไปผู้เดียวนะแม่มา
แม่คือกั้นใจเว้าขนาดหมาน
แม่
<laughs> หมานอยู่บ่แม่หมาน
แม่ไปผู้ แม่ไปผู้เดียวแม่มันเอ้า
<laughs> ไปผู้เดียวแม่หมานกว่าแม่ได้หลายกว่า
แฮ่งได้ แฮ่งได้หลายกว่า
<laughs> เมื่อวานไป4คนแล้วได้ในเดียวแม่วะ
มันบ่มีบ่อนหาแล้วมันหมดหลายแม่ไปหามื้อซืนหมด
เนาะ <laughs> เพราะว่าไปหามาแล้วเพราะว่าเขาว่าปะอีกประมาณ 3-4 มื้อจึงไปหาคือสิได้อีกเนาะ
ได้เอ้า
แต่ว่าอันนี้นี่เฮาแบบว่าพอจะขึ้นแล้วเฮาก็หาพอจะขึ้นแล้วเฮาก็หา <laughs> มันเลยได้หน่อยเพราะว่าเพิ่นหาก็ไปหามาใหม่ๆ
ปะ คันปะสองมือ ก็ออก
ปะ 2มื้อออกอีกแม่นบ่ เพราะว่านอนนี่นะออกไวๆทุกคนในปะประมาณมื้อนึง2มื้อนี่ก็ขึ้นละขึ้นแบบจวกแบบยาวเลยนะแต่ว่าคนนี่ก็ค่อนข้างว่าไปหาทุกๆมื้อเนาะเห็นบ่ขี้ไถมันจะแบบว่า มุนอุ้ยปุ้ยน่ะคือแบบเครื่องจักรไปไถเลยนะพื้นนะพอคนไปหาแล้วค่อยๆขุดๆๆอยู่หั่นดินก็ค่อนข้างว่า เป็นดินดำเนาะดินดำดินงามแล้วก็อ่อนอ่อนหั่นน่ะเปียกๆซุ่มๆก็เลยแบบว่า คนไปหามันก็ง่ายแน่ขุดก็ง่ายคือกันสินะ
คันเฮาบ่ขุดมันก็หาออก เฮาเบิ่งแต่อันออกอยู่นอกหั้นก็
ฮะ
คันเฮาเบิ่งคันเฮาบ่ขุดคือเอาจักรไถหั้นก็จะ เฮาไปเบิ่งมันก็หากจะมีอันผู้ออกทุกมื้ออันนี้เฮาขุดมันเฮาขุดเอาขุดเอาอยู่พื้นนี่
แม่นคันว่าเฮาบ่ขุดมันก็สิขึ้นคือกันเนาะแต่ว่ามันบ่มีโอกาสได้ขึ้นเทื่อเฮาไปขุดก่อน
อือ มันบ่มีโอกาส ขึ้นมีแต่ขุดตลอดน่ะ
<laughs> ไปเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งตอน กับนาลีสิพากันไปเก็บผักอยู่บริเวณข้างหลังบ้านพุ่นเพื่อสิมาซุปมื้อนี้ นี่เนาะก็เป็นบรรยากาศอยู่ หลังบ้านก็คือ โอ้โหหมอกนี่ปานแต่ฝนทุกคนเด้ปานแต่ฝนนั้นฝนฝอย มาวึบๆเบิ่งแต่อันนี้นะเบิ่งแต่หางน้ำฝนนี่นะเห็นบ่ <laughs> เปียกหมด ปานฝนฝอยอีหลีทุกคนมันแบบซุ่มมันน่ะคันว่าเฮายืนอยู่โดนนี่หัวเปียกไปเลยนี่ บ่ได้เอาหมวกมาใส่อีกโอ้โหเดี๋ยวยันเป็นไข้อยู่ แต่ก็บ่เป็นหยังผมหลายอยู่ช่วงนี้ ผมงอก <laughs> หาก็สัก2 ปีผมงอก
เขาจะเอาผักนี่ใส่แกงหน่อ
เสี่ยวพักหยัง
มันจะเอาอันนี้ก็ใส่แกงหน่อ
เอาไหน ใส่ผัก
นี่นะ
อ๋อใบอันนี้นี่วะ
ใบนี้แหละ
มาสิจับให้มา ใบอิหยัง
อืม เดี๋ยว เขาจะเอาได้บ่วะ
ฮะ
เขาจะเอาได้บ่
เอาหยอดเอามาสิเด็ดให้มาซั่นนะ ต้องได้เอาหลายบ่
วางได้
อันนี้เห็นบ่
เอาจะหย่อน
ยอดนี่ก็บ่ได้มีโอกาสได้ปงปานใดเนาะ
คันบ่ได้ระยะบ่ต้องไปขึ้น
บ่เฮิมนักอ๋อ
พอละ
พอละฮันได้ซั่น
บ่มันเอาบ่ได้
ไปซั่นนะ <laughs> เขาเอิ้นพักหยังเกาะ
นี่หยังบ่จะไปทำเลย
<laughs> ฮู้แต่ว่าเก็บนะบ่ฮู้ผักหยังเลยเนาะ
พูดว่ามันเป็น
ฮู้แต่ว่ามันเป็นกลิ่นเอาใส่หยัง
ใส่แกงหน่อ
เบิ่งดู ต้องฝากเขาเจ้ามาเบิ่ง นี่อันนี้ผักหยังทุกคน ไผฮู้กะลองกล้องคอมเมนต์เด้อ อันนี้มันสิมีอย่างนำเวลาปิดออกมาแต่มันเป็นแบบนี้ เฮาก็บ่ฮู้กันนาลีว่าฮู้แต่มันกินได้บ่ฮู้ว่าผักหยัง <laughs> อันนี้ผักหยัง
พักหยังวะ
เอาเลย <laughs> อันนี้ก็บ่ฮู้อีก
กี่มาลาบ่นี่
Lo i de ila la la ba. Penang ro aja.
<laughs>
บ่ฮู้เฮาบ่ฮู้ภาษา ฮู้แต่ภาษาอันมันเป็นภาษากะมุแม่นบ่ ผักนี่ฮู้แต่ว่าชื่อภาษากะมุ
Penang de cilau cak la tru lah u. ว่า
เอออันนี้ผักหว้าแต่ว่าอันนี้นี่ผู้เขาว่าแนวไหนเหรอ
<laughs> อย่ายามเจอฮู้แต่มันกินได้ก็พอแล้วเนาะ <laughs> สิเอาผักพวกนี้แหละไปเฮ็ด
ใส่แกงหน่อ
ใส่แกงหน่อว่ะบ่แม่นเฮ็ดซุปว่ะ
บ่อันนี้ใส่แกงหน่อ
เวลาเว้านี่อายสิออกปากเลย นี่ทางนี้นี่สิเป็น หนองปลาเขาเจ้าแล้วก็ทางนั้นสิเป็นคอกหมูเขาเจ้านี่เฮ็ดหมูวะนี่ตัวหมูเลยนี่นะแต่กล้องมันไกลอาจจะบ่เห็น
ของภูเขาเลยนะ ภูเขาเลยนะ
หมูไผ
ภูเขา
แม่นว่ะ <laughs> ว่าอยู่เห็นว่าเห็นแม่เจ้าว่ามาเกลือหมูแต่บ่ฮู้ว่าหมูอยู่ไสคืออยู่ทางนั้น เอ้าอันนี้เอาไปเฮ็ดหยัง
ไปใส่ฝุ่นฝุ่นละ
โอ้อันนั้น ฝุ่นแขมนี่เด้ ไปเฮ็ดเป็นฝุ่นผักได้ว่ะ คนที่ว่าเขาเจ้าปัดออกมาจากอันนี้นี่นะปัดออกมาจาก แขมที่เขาเจ้าสิเอาไปเฮ็ดฟอยล์นี่นะเพิ่นว่าเอาไปใส่เฮ็ดเป็นฝุ่นผักได้ว่าซั่น อันนี้ก็บ่เคยฮู้มาก่อนเนาะคิดว่าปัดทิ่มแล้วก็ทิ่มไปเลย เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ครัวเนาะว่าสิเป็นจังไดอันนี้พากันเก็บผักก่อนเดี๋ยวสิเก็บซอยนาลีก่อน พาไปเบิ่งวิวนี่ก่อนซะทางนี้ก่อน แหม อันนี้ก็สิมีหนองเนาะแล้วก็เขาเจ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เอาอันนี้ดินเจ้าอ่ะนาลี
อันนี้ว่ะ
แม่น อันนี้สั่นอันนี้บ่แม่น
ตรงนั้นว่ะ ตรงนั้นบ่แม่น
อ๋อมีแต่บริเวณหนองนี่เนาะ หนองนี่คือ
บอนหวานได้เป็นกินได้เนี่ย
ฮะ
บอนหวานได้นี่เป็นกินได้
บอนหวานนะ
แม่นเคยกินบ่
<laughs> เคยอยู่บอน แม่เคยเฮ็ดให้กินอยู่ สิพาไปเบิ่งบริเวณทางนี้เนาะ โอ้โหนี่ไง แมงมุม บรรยากาศบ้านๆ บรรยากาศบ้านๆ วิวเย็นสบายว่าซั่นนี่หนาวสิตายละ <laughs> เดี๋ยวพามาเบิ่งหมูเนาะ วากอากอากอากมันคิดว่าเฮาสิเอาของกินมาให้ได้นี่นะ ที่แท้ไม่เลยฉันไม่มีอะไรให้เธอกิน <laughs> หมูมันดุดบ่จักเป็นข่วยเป็นข่วยเป็นคุมมัน มันเอาปากดุด ฉันไม่มีอะไรให้พวกเธอกิน <laughs> เดี๋ยวเข้าไปในงานก่อน ฮู้ค่าขนาดบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ มา ธรรมดาก็ต้องผิงไฟนั่งกองไฟอ้อมกองไฟแล้วก็มี พวกแกนขามแล้วก็มันต้นเนาะไปอยู่ที่มีกองไฟจี้แล้วก็ซิวๆนั่งล้มกัน แล้วก็ ปิ้งจี้กินแล้วแกะกินอย่างละแกนขามมันก็ได้ <laughs> นี่บริเวณนี้สิเป็น สวนผักเทียมเขาเจ้าเนาะแล้วก็ทางเทิงนี่เป็นหญ้าเด้อทุกคนเด้อบ่แม่นดอกไม้เด้อแต่ว่าเบิ่งแบบนี้นี่งามงามทุกคนเลยนี่ แบบนี้มันสิมีหญ้าแบบนี้นี่เต็มไปหมดเลย แล้วก็มีบริเวณทางกลางนี่เขาเจ้าก็สิปลูกผักเทียม กะว่าน่าจะช่วงใบนี่ค่อนข้างว่าสิตายแล้วนะเจ้าจึงมาลก จึงได้มาลกเอาหัวมัน สิมาเอาอย่างนาลี
เอาผักเทียมนี่แหละแต่ว่า
อ๋อ
ผัก มันตายหมดว่ะ
คือยังมาไก่สั่นจะลุ่มมันสั่น
อันนั้นของเขาเจ้า
เฮ้ยของเขาเจ้าก็สิเป็นอย่างเอาใบสิตัว
ก็แม่นแต่เอาก็ต้องเอาของตัวเองล่ะบ่ของตัวเอง
ของตัวเองตายไปแล้วดิ <laughs> สิมาเวนมันพ่อมลกแล้วดิพ่อลกแล้วตินี่
ย่างอีกหน่อยหนึง
มันวะ
ขึ้นอะไรนี่
<laughs> ขึ้นรถแล้วดิ
ขึ้นบ่ได้นี่
<laughs>
นี่อันนี้เอาไปสุก
อ๋อผักหาด
แม่ งามนะ
เนาะ บัดอยู่อันนั้นล่ะ อยู่อันนั้นเราบ่อยากเก็บอีก
เฮ้ยมันบ่งามมันบ่งามเด้
มันขี้ร้ายว่ะอันนั้น นี่
มันงาม
เลือกอีก
เลือกแล้วเนาะ <laughs>
มันคิดเลือกเด้ <laughs> นี่หน่อที่เราหามาเมื่อวานนี้ กำลังมาแกงแล้วก็จี้ มีทั้งจี้มีทั้งแกง
เออ
หน่อขมนะทุกคนเด้อ
เดี๋ยวเหียใส่นาลีโปนาลี
แต่ว่าฮู้ว่าแม่เพิ่นสิใส่หยังแหน่อันนี้เอามาใส่แกงเหรอแม่
เออ
นี่ผักที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นี่
เอ้ยออมบะเออ
<laughs>
หนึ่งเขาปัดเท่ๆก็ได้เดือนหนึ่งก็ได้8 ล้านไป
นี่เบิ่งอันนี้เป็นอันโตวีเข้าของเขาเจ้าคักแน่นอนนี่เนาะ
ข้างอยู่
เจ้าน้องอาลี
<laughs> เขาเอิ้นหยังอันนี้บ่ฮู้พุ่นน่ะ
เขาเอ่ยนี่หว่า
อันนี้นะ
นี่นะ
ไม่อัน
อยู่
วีเข้านี่นะ
โอ้คนหนึ่ง
<laughs>
<laughs> บ่แนวหนึ่งเข้าแล้วก็แล้วแนววีเข้า
แม่อันนี้ตั้งแต่สมัยเขายังน้อยพุ่นเขา
ไม่
เพิ่นว่าอันนี้นี่เด้
เจ้า
ไม่ไม่วีเข้าไม่เท่าไม่วีเข้า
ที่ใด
ไม่วีเข้าเอิ้นว่าไม่วีเข้าแล้วก็แล้วเนาะ เฮ็ดแบบนี้แล้วก็เข้าแบบบ่ได้เฟือดออกข้างนั่นน่ะเนาะ แต่ว่าอยู่พุ่นเขาเจ้ามักสิใส่ด้งเนาะแล้วก็เอาอัน ผ้านี่ใส่ตัวเป่าใส่
อันนี้มัน
เพราะว่าสิบ่เฮ็ดให้เขาติด
เห็นแนววีโดยเฉพาะตั้งแต่เขาอายุจักปีวะ
อืม
ตอนนั้นไอ้พอเห็นประมาณ 3-4 ปีนี่แหละ
อืม
เท่าที่จื่อได้
แล้วเราเฮ็ด เอาผ้าเนี่ยมารับมึงดู
แม่น
ข้างในซั่นน่ะ ผ้าเลยวะ
บ่แม่นผ้า
อันกบมันวะ
เขาเอาอิหยังวะแบบ
กระดาษทรายเอ้
บ่แม่น
พัด
บ่แม่นนะ
<laughs> อันไหนก็บ่แม่นสิบ่เดาแล้วบัดนี้ <laughs> เอาคิดดีๆเอา
ถามอีพ่อเดี๋ยวไปถามอีพ่อกันเพราะว่าอีพ่อเป็นคนเฮ็ดนะ
อืม อืมคันคิดบ่ออกแล้วมื้ออื่นจึงโทรบอกก็ได้ <laughs> นะเวลาจึงโทรบอก
เพราะว่าตอนนั้นอีพ่อเฮ็ดแล้วอันแบบ เขายังนึ่งข้าวหั้นนะเท่าที่จื่อได้ยังนึ่งข้าวแล้วแบบ
อืม
บ่แพ้เพราะว่ายังน้อยอะ
4 ปีหนึ่งเข้า
แม่น
บ่ว่า
ว่าแล้ว เขายกอันข้าวอันกับบ่แพ้เนี่ย
โอ้โห
เฮ็ดตกมานี่
ได้กินอยู่ว่าข้าว
บ่ได้กิน
<laughs> แน่ตอนนี้เพิ่นเอาผักที่ว่าเราเก็บมามาลงนี่แล้วเนาะ แกงสดๆเลยบ่แม่ แกงแบบบ่ได้เอาหยังปลื้มหลายมีแต่ผักกับหน่อแล้วก็เกลือแป้งนัวแม่นบ่
เออ
แล้วก็บักเผ็ดแล้วก็ข่าเนาะตามที่เห็นเนาะ ส่วนหลายหน่ออันนี้สิแบบบ่ต้องปรุงแต่งหลายเป็นหน่อที่แบบหน่อหวานหรือแบบ หน่อขมหั้นน่ะแต่ว่ามันยังหวานอยู่แต่คันปรุงแต่งบ่เฮ็ดเข้มหลายเฮ็ดแบบธรรมดาไปธรรมดาจืดๆเกลือแป้งนัวก็แซ่บละอันนี้นี่ <laughs> เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บเพราะว่าหน่อมันแซ่บ <laughs> คักๆๆๆอันนี้เพิ่นเอามาใส่ ใส่แป้งโน่ ขาดแป้งนัวขาดรสชาติ <laughs> ขาดสีสันของชีวิต
คนแต่ก่อนแต่กี้แต่งเครื่องกินบ่มีเพะบ่มีแป้งนัวก็กินก็แซ่บปัจจุบันนี้คันว่าบ่มีแป้งนัวคือบ่มีเกลือยามใดก็ว่าจางเกลือจางเกลือความจริงบ่มีแป้งนัวกินเป็นมากก็ย้อนบ่มีแป้งนัวติดแล้วนะเดี๋ยวนี้กินแป้งนัวน่ะ
<laughs> กินจนติดเนาะ
อืม
แต่ว่าบ่ได้คันใส่แป้งนัวน่ะใส่น้อยหนึ่งรสชาติก็เปลี่ยนแท้เด้
อืมแม่นเนาะ
สมมุติว่าเราบ่ใส่แป้งนัวเรากินแต่ใส่แต่เกลือเนาะแล้วก็กินไปประมาณเล็กๆน้อยๆประมาณ10คำนี่นะแล้วก็มาใส่แป้งนัวนี่โอ้โหใส่แป้งนัวเพิ่มอีกฮู้ถึงรสชาติแป้งนัวเลย <laughs> ว่ามันแซ่บขึ้นหลาย
คันบ่ใส่แป้งนัวกินก็แซ่บบ่แซ่บ
<laughs>
เคยล่ะ
เคยแล้วเนาะ
แต่ก่อนแต่กี้กินบ่มีแป้งนัวก็คือว่าแซ่บ
ใส่น้อยก็ยังคือบ่ใส่นั่นเป็นหยัง
<laughs> อันนี้หัวผักบัวหรือหัวผักเทียม
ผักบัว
มื้อใดไปลกผักเทียม
อาจจะลกมือมื้อนี้อาจจะไปเบิ่งเขาแล้วไปเบิ่ง
ยังบ่ทันแก่ดีเทื่อ
เพราะว่าอันพ่อแม่ปลูก
ตัวอยู่เทิงนี่ติ
อันนี้ยัง
นั่นแหละตัวอยู่นาเขาแหละ
ตัวกับนาลีไปเก็บผักกันติ
อยู่หันก็มี
เอ้ยอยู่นี่ก็มี
อยู่เทิงพุ่นก็ปลูกอยู่ลุ่มหันก็ปลูกอันพอส่วน
อยู่เทิง
อ๋อ
ไปลกวันนี้มันนี่ลุ่มพุ่น
โอ้อยู่พี่ก็ปลูกผักเทียมหลายเนาะราคาก็ได้โลเท่าใดอยู่พี่
บ่สะขายนี่ปลูกมีแต่ปลูก
ปลูกไปกิน
ผู้ขายก็ขาย
กินแด่ ปลูกขายเพิ่นว่าหาขายเพิ่นอีแม่นี่มีแต่ปลูก
ช่วงเริ่มแต่ปีกาย5ปีนี้บ่มีผู้มาเก็บซื้อน่ะแต่ละปีเขาหามาเก็บน่ะ
ปลูกว่าปลูกแล้วมีพี่มีน้องมานะมีแต่ตอนพี่ตอนน้องเฮ้ย
หามีคนมาเก็บ
หมดเนาะ
เออหมดปลูกไม้ฮอดยาม
ปลูกไหม <laughs>
ข้างนอก
ตอนนี้นาลีสิมาสูบละ
ผัก
สูบข้างนอกบ่
ข้างนอก โดยคือตอนนี้มันร้อนเนาะจะปะให้มันเย็นแล้วก็จึงซอยเป็นตอนน้อยๆ
ซอยพร้อมว่ะ
แม่นเพราะว่าแบบข้างนอกเด้มันจะเป็นเส้นหั้นนะ
เส้นยาวๆได้เนาะ
แม่นจะต้องได้เอามาตัดแต่ว่ามันยังร้อนปะให้มันเย็นก่อน
ส่วนผสมใส่หยังไง
ค่ะต้องได้ทับเอา
<laughs>
บ่เผ็ดครั้งแหละ
ทับเอาปะ
ทับเอา
แต่บางบอนเขาเห็นเขาเจ้าต่ำเอาบางบอนแล้วแต่บอนเนาะนี่ทับเป็นมุนๆตอนนี้ก็ต้องแบบซอยมันก่อนเพราะว่ามันยาวโพดผักอันนี้
ตามเอาก็ได้ ข้างนอกเนาะ
ผักนอกมันยาวเนาะมันเป็นก้านแล้วมันยาวเครื่องที่เกี่ยมก็คือมีหัวผักเทียมบ่นี่
หัวผักเทียมหัวผักบัว
หัวผักเทียมหัวผักบัวแล้วก็มีข่าแล้วก็แม่เฮ็ดหน่อนี่มาพร้อมหน่อขมเนาะ
แล้วก็
แล้วก็เผ็ดสิ่งที่เกี่ยม
ยังสิได้อันขัวมะงาอีก
ขวมันง่ายอีกว่ะ
เออ
อันนี้ได้ใส่บ่อันนี้
ใส่
ผักเทียมมีได้
แม่น
อ๋อจัดไปจัดไปคือสิแซ่บมื้อนี้น่ะคือสิสุดยอดขนาดมีหน่อมาอีก
โนแต่ว่าเรื่องรสชาติรับประกันเด้อ
<laughs>
เป็นคนแต่ง
ว่ารสชาติก็ต้องรับประกันแล้วเนาะ
คนอื่นแต่งแซ่บ
<laughs> รสชาติมีบ่รับประกันอีก <laughs> นี่ตอนนี้ได้ปรุงเครื่องแล้วเนาะก็คือใส่แต่เกลือแป้งนัวแล้วก็เอาเครื่องทั้งหมดมาใส่ แล้วก็เอามางาที่คั่ว คั่วแล้วก็มาตำ ตำแล้วก็มาโรยใส่เลยแล้วก็คนๆสุดยอดแล้วนี่ คือสิแซ่บดีขนาด
ทางนี้
แน่
เทเลย
น่าแซ่บเนาะ
เบิ่งจากหน้าตาเป็นตาแซ่บอยู่
หน้าตาคักอะ
<laughs>
<laughs> ผักรวมๆแซ่บแน่นอนมื้อนี้ ถ้าเราบ่แซ่บนี่อายเด้ นาลี
แซ่บแท้ เดี๋ยวนี้รับประกันนะแซ่บ
รับประกันนะ
รับประกัน
เบิ่งจากหน้าตาก็ผ่านแล้วเนาะ เอาใส่ถ้วยนี้เลยติ
อืม
ถ้วย ถ้วยข่า แล้วดีกว่า
แล้ว
มาเลยจัดจานเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึง
เนี่ย
เขาต้องซีมก่อนบ่
ต้องเอามาดู โอ้ยบ่ซิมก็ได้ มาซิมหน่อยนึงก็ได้ซะนะ
เป็นอะไร
ได้แล้ว
ไปแล้ว แป้งนัวมีแล้ว
เผ็ดเอาไม่ทูจับเอาแล้วก็แล้ว
แป้งนัวมีแล้ว ไปจานอันนี้
นูอีกวันหนึงดูคือจะจางๆหน่อยนึง จางก็พอแล้วจ้ะ
ที่พวงกันเขาแป้งนัว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วอ่ะ
เมื่อกี้กินถือบอลอันนั้นซื่อๆ แซ่บแฮงแล้วนี่ คักสุดกินข้าวมื้อนี้
เอาปลาลอยตัว
เบิ่ง เนี่ย อันนี้ก็สิมี แกงนอเนาะแกงนอแล้วก็ ซุปผัก
สุกผักลวกผัก
แล้วก็ตำบักหุ่งเหลือเมื่อคืนนี้ <laughs> แล้วก็แกงเหลือเมื่อวานนี้ สุดยอดมื้อนี้
สิ่งผักสุก
กุ้ย
คักอยู่บ่แซ่บอยู่ แกซุปผักฝีมือลูกสาว
แซ่บ
ได้เรื่องอยู่ไหม
ข้าวแซ่บนะ
<laughs> เบิ่งจากสีหน้า <laughs> เบิ่งสีหน้าเอา <laughs> แซ่บ
คันว่าบ่แซ่บนี่สิบ่ได้กินทุกมื้อเลยซั่น <laughs>
เกลือกับแป้งนัวหน่อยหนึ่งค่ะ
นั่นนะ
เก็บเกลือนิดนึง
ครับ นอไปหาเอง
แซ่บบ่เราไปหาเอง
ฮ่าคักขึ้น เอาที่หาเองมันก็แซ่บบ่ทุกอย่าง ไปหาคือกันไปหานกหาอย่างนี้ธรรมดานกบ่กินเลยคันไปหาเองแล้วกิน บ่เข้าใจ บ่เข้าใจตัวเอง
คันมาแต่งเองนี่แฮ่งแซ่บ
อืม
ว่าอัน เครื่องกินอันเฮาไปซอกอันเขามีเนี่ยเขากินทุกมื้อเขากินคือบ่แซ่บ
อืม
บัดเราไปอยู่ในเมืองเขาไปซื้อมันน้อยคือว่าแซ่บอันมีน้อยหั่น
อืม
บ้านเฮามีหลายนี่คือบ่แซ่บ
มีหลายแล้วบ่แซ่บอะ บักม่วงกันนะ
เนอน
ปลูกอยู่เรือนตัวเองเต็มอัญญะบ่กินไปเรือนหมู่แล้วอยากกินบักม่วง
แม่น
แม่นเนาะ
บัดเราไปซื้อกินของเพื่อนคือว่าแซ่บแซ่บอันมันน้อยอันนั้นเนาะ
สิ่งที่เราบ่มีกินข้าวแซ่บสิ่งที่เรามีคือบ่ยากหั้นแหละ
กินเถอะ
ไป ดอกชนเผ่าอาคา เขาเฮ็ดยำผักกันนี่เหรอนี่เห็นเหรอ
ยำข้างนอกว่ะ
อืม
เนี่ย
อยู่เวียงเลยบ่เคยเห็นเนาะ
แม่นเรื่อง
ลุกอีกกลับไปแล้วก็ไปทางลมไซชะโลดไปเวียงเลยเด้
ยังเทื่อไปอุดมไซแล้วก็ไปเมืองงา ไปเมืองงาแล้วก็สิไปเมืองคอบ
อืม
ไปเมืองคอบแล้วก็สิไปหงสา
อ๋อ มันหลายจุดเนาะ
อย่างไร
หลายจุด ให้พ่อแม่ติดป้ายประกาศตามหาลูกชายก่อนจั่งสิกลับ
<laughs> อืม
อันน้องมีหลายคน
อ้ายสองเอื้อยหนึ่ง
อืม
ก็ได้ไปก็คือว่านั่นแหละ บันข้างหน้าข้างใดก็มีโอกาสยังไป luangnamtha ก็มีเยี่ยมยามพ่อแม่เนาะ เทื่อหน้าถามนั้นยังได้ไปนะ
ผู้เพื่อนผู้ซ่านอันนี้ก็ ได้ไปได้มาก็มาแว่
เลย อยู่หุ้นกันคันได้ไปเวียงกับไปแว่ งั้นก็อยู่แถวซีเกม
แม่สนนอนประพันนั่นแหละเออจะคนนี้
นอนนอนบ่เพิ่น พี่น้องก็มีหลายโอ้ยเวียง
ให้พ่อได้ไปก็ยังพูดยังทันพูดใจหูเนื้อสำเร็จ
แต่แม่เขาขี่รถบ่ได้บ่ได้ไปทางใดไปทางใดก็เมารถ
ว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวนี้มีรถไฟ
นาลีกับเมาอ่ะ
เมา
อืม
แต่ว่าคันว่าแบบรถเมล์แบบคันว่านอนเนี่ยบ่เมา
อืม
ตอนนั้นพอไปสุดท้ายนั้นได้ไปขึ้นอันอยู่อันตู้ใส่ขึ้น สุดบอนจอมเขาเลยแหละ ไปถ่ายรูป
คักป่ะ
ขึ้นฮอดบอนอันขึ้นได้เกี้ยวเกี้ยวอันนี้
อืม
เขายังขึ้นได้เทื่อเดียวเขาอยู่เวียง4 ปี 5 ปีแล้วนะ
ขึ้นฮอดจอมเขาเลย
ก็ขึ้นประมาณสองเทื่อนี่แหละ อยู่มา10 ปลายปี
เขาได้แล้ว
เบิ่งคือว่าต่ำเนาะอันตู้ใส่มาขึ้นฮอดจอมเขาทั่วหมดนครหลวง
สูงอะเนาะ
อืม
ไปลิ้นใส่แน่ละไปเวียง
บ่ฮู้นะ ก็มีแต่น้าบ่าวพาไปจักเพิ่นพาไปจุดใดบ่อนใดบ่ฮู้เลย มีแต่ว่าเพิ่นพาไปบ่อนใดไปบ่อนนั้นเพิ่น
ไป พอไปส่งเทื่อเลยพอไปเรื่อง ไปแต่งดองนะบ้าวหันเท่านึง ไปส่งมัน
นี่ตอนนี้ก็หลังจากที่พวกเรากินข้าวอิ่มแล้วแล้วก็ตัวกะสิ ไปเกียมเครื่องแล้วก็เกียมสิออกเดินทางไปต่อเด้อทุกคนเด้อนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ว่า เราพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าแล้วก็ อาหารเนาะที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดให้เรากินในมื้อนี้ก็เป็นคล้ายๆแบบว่าอาหารจากลาก่อนที่เราจากลาแหละเนาะ เฮ้ยบรรยากาศตอนนี้แดดก็กำลังเริ่มออกแล้วทุกคนแต่ว่าหมอกก็ยังครึ้มอยู่ นี่ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิมีแต่ประมาณเท่านี้แหละเนาะมีแต่ว่าฝากทุกๆคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องโต่ยโย่ยสองล้อเที่ยวลาวได้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเอาขอขอบใจทุกคนที่ว่ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดเนาะขอขอบใจหลายบ๊ายบาย